ขอนอบน้อมแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอน้อมกราบพระบาทองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าทุกพระองค์ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านอุปถัมภ์ค้ำจุน ทุกท่านครับ ในการที่เราจะสร้างบารมีนั้น จำเป็นต้องมีขันติคือความอดทน ต้องมีวิริยะคือความเพียร จำเป็นต้องสร้างบารมีสิบทัศคือทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา ขันติ วิริยะ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา สิบข้อให้ครบ ให้เต็ม จึงจะเรียกว่าผู้ที่มีบารมีครับ ถ้าเราเรียนรู้แต่ปริยัติก็คือพระธรรมคำสั่งสอน เรียนรู้หรือการอ่านการฟังการท่องมานั้น ไม่สามารถที่จะยกจิตเราให้ข้ามความเป็นปุถุชนได้ครับ ก็คือปุถุแปลว่าความหยาบนั่นเอง เป็นชนที่มีความหยาบ เพราะฉะนั้นจิตเรายังไม่สามารถที่จะยกระดับได้ จิตเรายังไม่สามารถที่จะยกระดับเป็นอริยชน หรืออริยสงฆ์อริยเจ้าได้ครับ ปัจจุบันนี้มีผู้ที่สนใจในพระธรรมคำสั่งสอนและเข้าคอร์สปฏิบัติกันมากมายเลย แต่ท่านจำไว้นะครับ ผู้ที่ปฏิบัติจริงจังเท่านั้นก็จะได้พบของจริง หลายๆท่านต้องเอาชีวิตเข้าแลกครับ ถึงจะสามารถที่จะพบของจริงแล้วสามารถก้าวข้ามกองทุกข์ได้ แต่ผู้ที่ปฏิบัติเหยาะๆแย่ๆ ปฏิบัติแบบเล่นไม่จริงจังนั้น ก็จะได้แต่ของเล่นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นชาตินี้เนี่ยมีโอกาสเกิดมาทั้งทีแล้วเนี่ย
ผมจะกล่าว นะครับ
มีโอกาสเป็นมนุษย์เป็นสัตว์อยู่ในสถานีเนี้ย
เราจะอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
มนุษย์เนี่ยสถานีมนุษย์เนี่ย
กายกรรม
อยู่ระหว่างกลางที่จะ
วจีกรรม
ก้าวขึ้น
มโนกรรม
สู่แดนสุคติภูมิ
ข้าพเจ้า
ก้าวข้าม
ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
วัฏสงสาร จนถึงนิพพานได้เนี่ย ก็ต้องจากเริ่มต้นจากสถานีนี้แหละครับความเป็นมนุษย์
ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี
หรือจะลงไปสู่อบายภูมิ
รู้เท่าถึงการ ก็ดี
คือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย
รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
สัตว์นรก ก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ
ได้เคยประมาทล่วงเกิน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ท่านทั้งหลาย
เมื่อ เราได้เรียนรู้ได้เพียรท่านที่เห็นพระธรรมเนี่ยท่านที่พบสัจธรรม
ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ
ในชาตินี้
ก็ดี
เชื่อได้เลยว่าทุกท่านเนี่ย
ข้าพเจ้า
ต้องเพียรมาแล้วปฏิบัติมาแล้วทุกชาติ
ขออโหสิกรรม
แต่
แล้วเราก็พูดคำว่าอโหสิกรรมครับ
ท่านต้องมาเรียนซ้ำชั้น เพราะท่านยังไม่ปฏิบัติจริงจังยังเหยาะๆแย่ๆอยู่ไง
เอามือไว้ครับ ส่งต่อให้อาจารย์เข้าเลยครับทั้งมือของท่าน
ท่านชาตินี้ท่านก็มาเรียนซ้ำอีก เรียนซ้ำชั้นอีกอยู่อย่างนั้นเหรอ แล้วชาติต่อๆไปจะมาเรียนซ้ำอีก หรือไง หรือก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่า จะมาอยู่ณสถานีนี้หรือเปล่า เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มเรียนรู้แล้วให้เดินตามแผนที่เลยที่พระองค์เขียนชี้ทางบอกทางไว้แล้วท่านจะรู้ระหว่างทางนั้นท่านเป็นยังไง ท่านจะรู้ว่าท่านจะเพียรเผากิเลสได้อย่างไร ลำพังแค่อ่านแค่ท่องแค่ฟังแค่จำไม่สามารถที่จะยกระดับจิตได้ไม่สามารถที่จะ ก้าวข้ามหรือว่าเผากิเลสได้ครับ แล้วที่สำคัญท่านอย่าลืมนะ ท่านต้องมีครูบาอาจารย์ ที่เป็นของจริงคอยแก้อารมณ์ให้ท่านด้วย ท่านจะได้ไม่หลงทางนะครับ